เอาเพนเอาเพนอันตีผมเจ็ดดีเพื่อนผมพี่ รอก่อนรอก่อนแป๊บนึง สาม สองหนึ่งเอาดิเพื่อนเอาดิครับเพื่อนเอาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับสวยเกิดทันว่าตายบอกผมไม่ตายนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมฮัน Channel นะครับวันนี้ผมขอคลิปนี้ผมขอเป็นคลิปสาระสักเล็กน้อยนะครับซึ่งผมจะบอกการเล่นซีนนี้โคตรโหดนะครับซึ่งในประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับซีนใส่ขวานฟ้าไว้ท่านผู้ชมจริงมาเล่นได้เลยมันโหดมากๆซึ่งผมใช้ซีนนี้ประจำแล้วแม่งโหดเว้ยเหตุผลที่ผมต้องออกเคียวนะครับเพราะว่าเราจะได้มีเวลาดูดเลือดนะเวลาที่ เวลาที่ผมกดตายนะครับมันจะได้มีเวลาดูดเลือดท่านผู้ชมเรื่องจริงผมใช้ซีนนี้ประจำอะโอ้โหแล้วแบบผมแบบโอ้โหแรงขึ้นรัวๆเลยครับเออไม่อยากจะโม้เอาจริงๆผมใช้เซนนี้ประจำแล้วแม่งโหดเว้ยมันจะถือขึ้นแล้วมันก็จะแรงขึ้นเลยนะครับเออเห็นเปล่าฉลาดเลยไม่ไม่มีอีกแล้วครับคนที่แบบจะเล่นเกมฉลาดฉลาดอย่างเงี้ยโอเคก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอใส่แว่นตาก่อนนะครับแว่นตาที่ผมใช้ก็เป็นแว่นตาของเทพเจ้านะครับใส่แล้วสบายตา เล่นเกมเก่งขึ้นด้วยท่านผู้ชมเรื่องจริงมาเดี๋ยวใส่แว่นให้ดูเลยมาโอ้โหดูดิโอ้โห พอพี่ใส่แว่นแล้วพี่ดูหล่อขึ้นไหมเหมือนกันนะเด่นเหมือนกันนะช่องเจ็ดช่องสามเลยเห็นปะล่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะครับเพื่อการไม่เสียเวลานะโอ้โหซีนพี่มาระดับตำนานเลยน้องกูจะบอกไว้ให้โอ้โหกระจอกมาดิโอ้โหเป็นไงอะครับโอ้โหซีนเม็ดเขียวอะโอ้โหดูดิไม่เก่งอะให้มันรู้ไปตอนนี้ผมมาลงแรงโชว์เลยเออถ้าถ้าถ้าไม่ได้จริงผมไม่กล้าเอามาลงแรงหรอกครับผมจะบอกไว้ให้สูตรมันใช้ได้จริงเออเดี๋ยวผมก็จะแทรกสาระไปด้วยแล้วก็สอนท่านผู้ชมคนดูโง่ๆน้องๆควายๆที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับแต่ถ้าเล่นตามผมมาชนะแน่นอนผมก็ไม่อยากจะคุยนะเว้ยแบบผมไปศึกษาเกี่ยวกับระบบเกม อาร์ วง อาร์ วี เออรู้หมดเลยว่าแบบจุดไหนมันจะมีท่าไม้หลบคู่ต่อสู้จุดไหนมันจะมุดดินได้เออ เดี๋ยวมาดูซีนสายขวานฟาร์มแล้วก็ออกเคียวกันนะครับผมบอกเลยว่าโคตรโหดผมผมบอกเลยเอาจริงโหถ้าสูตรไม่ดีจริงผมไม่กล้ามาลงแรงหรอกครับผมบอกให้เออ ถ้าถ้าผมแพ้ตาเนี่ยนะคนดูหรือว่าท่านผู้ชมน้องๆนะครับเอาตีนมาสกินหน้าผมได้เลยจริงผมบอกไว้ให้มา โอ้โหเน็ตไม่ดี โอ้ย โอ้มามามาเน็ตมาละเราจะเอาสิ่งแรกคือเอาบ้าฟ้านะเออเราต้องเอาบ้าฟ้าก่อนนะเขาจะไปน้องๆเออเพื่อที่เราจะได้ไปออร่างกันได้นะเออเข้าใจเปล่าเออมาชั้นล่างหน่อยดิเออ
อะไรที่เป็นของฉัน
โอ้โหเอ้ย
เช่นกัน
มึงไปแจกมันทำไมเล่าเอลสวยควายเอ้ย เนี่ยดูดิโอ้โหเอ้ย
ที่เป็น
มึงไปแจกมันทำไมเล่า
ของคุณเช่นกัน
โอ้โห เดี๋ยวโดนผมเดี๋ยวโดนผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปากดีนะ เดี๋ยวเราผมมีของก่อนต้นเกมเลยทำอะไรไม่ได้เออ
ฉัน
ก็ให้อย่างน้อยแบบใจดีไปก่อนเออมา
ก็เป็นของคุณเช่น
ผมเริ่มมีของให้จังหวะเนี้ย วิธีการฟาร์มซีนะครับ ผมนี่ใส่ jungle ไว้ใจผมได้เออพี่อะพี่อะเอาจริงๆอะพี่เออจะไปเป็นนักแข่งแบบเล่นตำแหน่งป่าหรือว่าตำแหน่ง jungle ก็ได้เออแต่แบบพี่ไม่อยากไปไงเออแบบพี่ขอเก่งเงียบๆพอแล้วจริงๆขอแบบสวยเพื่อนขอแบบเก่งเงียบๆพอพอเออไม่ขอดังแบบไม่ขอดังให้แบบคนดูพันล้านร้อยล้านไม่ใช่เออขอแบบเก่งเงียบๆให้นักแข่งบางคนอิจฉาฝีมือพี่พอเออไม่อยากไปแข่งแล้วอยากให้พี่ได้ไปแข่งเลยพี่บอกไว้ให้ถ้าพี่ไปแข่งนี่รางวัลที่หนึ่งนี่พี่เก็บเรียบเออเรื่องจริงเลยมาเอ้ยเพนมันตายเหรอวะเดี๋ยวรอเพนมาเพนมันน่าจะมานะเออมันมาป่ะมันมาป่ะกดกดกดเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอกดมันเนี่ยสวยครับเพื่อนสวยครับวะดิรอกันแล้วเพื่อนสวยอันนี้เพื่อนเขาดิอันนี้ก็ผมเอาคาป้อมอ่ะท่านผู้ชมดูสวยครับผมไม่ตายด้วยดูผมไม่ตายด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โหไม่ตายด้วยโอ้ยชิบหายแล้วโอ้โห โอ้โหผมคิดว่าผมข้ามไปผมจะไม่เจอใครไงอะโถเอ้ยคนจริงดูไว้ไม่ใช่คนจริงเอาคาป้อมไม่ได้หรอครับเออซีนผมระดับตำนานอยู่แล้วผมเก็บผมเก็บคาป้อมไปโอ้โหสิบกว่าตัวแล้วพี่เล่นซีนเนี่ยพี่บอกให้ซีนเนี่ยพี่เอาลงแรงกับทุกตาเออถ้าไม่แน่จริงผมไม่กล้ามาสอนน้องๆหรอกครับเออผมผมแน่จริงไงผมเลยกล้ามาสอนอ่ะเออถ้าว่าถ้าไม่แน่จริงผมไม่กล้ามาสอนหรอกครับเออสูตรมาใช้ได้ดีจริงๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ขวาแล้วเดี๋ยวชิ้นต่อไปผมจะออกไปรองเท้านะแล้วก็ผมจะเอามังกรแล้วกันเออจะได้มี damage หน่อยเนาะเฮ้ยมันจะมากวนไหมวะเฮ้ยลิงลิงมันฟาร์มอ่ะลิงมันฟาร์มเดี๋ยวเดี๋ยวกดได้ป่ะกดได้ไหมเพื่อนเดี๋ยวทำดีสี่วิป่ะอย่าแย่งกูเดี๋ยวเพื่อนอย่าแย่งกูนะสวยครับเอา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 บับแดงมาบับแดงมาดิสวยครับก็มาดิครับก็มาดิครับลิงมึงมาเนี่ยก็มาดิครับอ่ะเอามาล่ะจะเอามาล่ะก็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 มาดิครับโอ้ยผมไม่ได้เฉยเลยว่ะถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยโอ้ไม่เป็นไรได้ซับก็ยังดีเออถือว่าเรายังไล่เขาได้เนาะเออถือว่าเรายังไล่เขาได้โอ้โหผมเอาไปสูงไม่ได้หรอกเชื่อดิเอาดิครับเพื่อนสวยตายเรียบร้อยฮะโอ้โหเอาดิอายาเจ้าปะล่ะครับอายาเจ้าปะล่ะจะเอาเข้ามาจะเอาเข้ามาเออคนมันโหดอะทำไงได้เออเฮ้ยกลับบ้านก่อนดีกว่าว่ะเดี๋ยวจะไปเอามังกรนะขี้เกียจเดินว่ะมาดีกว่าบัฟแดงก่อนแล้วกันเอาบัฟแดงก่อนนั้นแล้วค่อยเอามังกรก็ได้นะมังกรเก็บไว้เอาที่หลังก็ได้เออจะรีบทำไมอะครับจะรีบทำไมอะเออเกมมันเล่นเกมแล้วเล่นได้ทั้งเกมแล้วอะกลัวอะไรอะเออเพนไม่กล้าเข้าแล้วเพื่อนเอาดิเพื่อนเอาดิมันไม่กล้าเข้ามันไม่กล้าเข้ามันไม่กล้าเข้าไอ้เอาเอาจริงผมจะไปเก็บเพนก็ได้นะเว้ยเอาจริงอะแต่แบบปล่อยให้เด็กน้อยมันเติบโตไปนะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยลิงเอาเอาลิงดิเพื่อนเอาลิงสวยครับเพื่อนเอาลิงดิครับสวยสวยเพื่อนเอาดิสวยครับตายบอกว่าสวยโอ้โห จังหวะสวยจัดเลยเพื่อนเอาดิครับเอาดิครับเพื่อนตายเรียบร้อยฮะโอ้โหเอ้ยผมไม่ได้คิวเลยอ่ะ โอ้โหได้ support เอาเพนเอาเพนเอาตีผมเจ็บดิเพื่อนหกวิ เราก็เรากันมาหนึ่ง สาม สองหนึ่งเอาดิเพื่อนเอาดิครับเพื่อนเอาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับสวยเกิดทันว่าตายบอกผมไม่ตายนะผมว่าจะไม่ตายโหแม่งเอ้ย กิวเดอร์ไม่เข้ามาวะคนจริงอะนะ ก็คนเก็บคาป้อมอะคนไม่เก่งอะทำไงได้อะเออถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยโหผมว่าถ้าเป็นน้องๆสเต็ปเด็กน้อยเด็กกระโปรงเนี่ยเอาไปเอาคาป้อมเหมือนพี่ไม่ได้หรอกเออพี่รู้เออไม่ต้องอิจฉาฝีมือพี่หรอกครับเพราะที่แบบพี่เกิดมาพร้อมกับ แบบเอาจริงๆพี่จะไปเป็นนักแข่งก็ได้อะแต่แบบ ไม่อยากดังเอออยากแบบว่าอยากเก่งอยากเก่งเงียบๆพอเออไม่อยากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงหรอกจะบอกไว้ให้ อยากจะพูดมากกว่าเอ้ยเจ็บคอโอ้โหหิมะบ้านผมก็ตกบ่อยเหลือเกินช่วงนี้หิมะบ้านผมตกบ่อยมากเลยเออ บ้านน้องๆจะฝนตกใช่ไหมล่ะเออน้อยฉาบ้านพี่หรอก พอดี พี่อยู่ ก็พี่บอกไปได้ไงว่าพี่อยู่แอนตาร์กติกาเออไม่ได้อยู่ประเทศไทยครับ เฮ้ยเดี๋ยวเพลงมันจะมาว่ะ เพลงมันจะมาวะ เพลงมันมาแน่ๆเลยอ่ะเพื่อนเอาดิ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 เพื่อนเอาดิเอาดิครับเอาดิเพื่อนสวยครับโอ้ยไม่กดก็ไม่เป็นไร โอ้ยถ้าผมระยะไปชิ้นเมื่อกี้ผมเอาเขาป้อมได้แล้วเชื่อปะเออ หัวฉลาดก็ผมไม่ได้ เดี๋ยวแยกบ้าฟ้าแม่งให้หมดอ่ะเราให้มันฟาร์มเออ เอาดิเพื่อนเอาดิผมกำลังไปช่วยอยู่เอาดิความเพื่อนเอาดิครับโอ้โห ผมไม่มีอันตีไงเมื่อกี้ ถ้าผมมีอันตีนะตายหมดแล้วเออ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นใจเย็น โอ้โหยิงเดี๋ยวสู่ยิงโดนอีก ไม่เป็นไรโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมังกรมาดีกว่าเว้ยไม่เอามังกรเราไม่มีมานาเนาะเราไม่มีมานาไปสู้เขาเออ ถอยก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมังกรก่อนเดี๋ยวมันเจอผมไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวเจอของจริงอ่ะดูรู้เลยเป็นไงอ่ะดูดิอ่าชี้ติดรัวๆเป็นไงโถ่เอ้ย ถ้าไม่เก่งจริงผมไม่กล้ามาสอนหรอกครับ เอาดิครับก็มาดิก็มาดิครับตายตายครับสวยสวยครับสวยครับเดี๋ยวเราลิงเพื่อนเดี๋ยวเราลิง เอาดิครับเพื่อนเอาดิครับสวยตายผมบอกแล้วลิงตายสวยครับโอ้โห โอ้โหเพื่อนทำเลดีจัดสวยเพื่อนสวยสวยโอ้โหกิลเดอร์ถ้ากิลเดอร์ไม่ตายนะผมไม่ได้หรอกแต่คนมันเก่งเกินอ่ะเออถ้าเป็นน้องๆก็คิวไม่ได้หรอกพี่รู้เออมันต้องเก่งเหมือนพี่ ดูสเต็ปพี่เอาไว้ เออ ถ้าไม่แน่จริงนะผมไม่กล้านะสอนน้องๆหรอกเลยน้องๆคนไหนที่ยังควายก็ดูคลิปนี้เอาไว้นะเข้าใจเปล่าเดี๋ยวไปเอามังกรก่อนนะเพื่อนถอยมาก่อนเถอะอย่าเพิ่งไปจบมันดิโอ้มันจบง่ายเกินไปอ่ะผมเบื่อเว้ยถอยมาก่อน ถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อนโอ้ยังไม่ได้คิวเยอะเนี่ย ได้แค่ห้าตัวมันยังไม่สะใจจะเปล่าเออ ยังไม่สะใจเข้าใจไหมมังกรก่อนมาไหวมามังกรเนี่ยพวกควายเอ้ย โอ้โห ฟังกูดิอยากชนะก็ฟังผมใจเปล่าเออ อยากชนะต้องฟังผม เออ เดี๋ยวแล้วมีผมอยู่ในทีมแบบไม่ต้องกลัวแพ้ฮะเออ โอกาสชนะเก้าสิบเก้าอยู่แล้วแหละอยู่ที่พวกเธอจะเล่นโง่หรือเปล่า มังกรเนี่ยเมาดัสเลเยอร์ไหนพวกควายเออ เมาดัสเลเยอร์ดิ โอ้โดนไล่ต่อแล้วนั่นน่ะ
เราเชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้วนะ
เอาได้เปล่าผมกำลังไปช่วยอยู่ เอาได้ไหมเอาได้ไหม เอาได้เปล่าเอาได้เปล่าเอาได้เปล่า เดี๋ยวเห็นมันจะมาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันมันเอลสูเร็วเว้ยผมไม่รู้ว่ากล้องผมไม่รู้ว่า ใครซูมมันเนี่ยฝั่งผมก็มีเยลสุฝั่งมันก็มีเยลสุ
ของฉันก็เป็นของ
เฮ้ยเอาดิเพื่อนสวยครับเป็นไงอะตายสวยครับโอ้โห มาตายแบบโง่ๆเออ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสเต็ปควายๆนะน้องๆฟังเอาไว้เออ เดี๋ยวมังกรก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้เพื่อนเล่นไปก่อนเนาะดีป่าวะ
เลือดของ
ถอยมาก่อนดิเพื่อนผมยังไม่สะใจอ่ะโอ้โห ของยังไม่ทันครบเลย ถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ของคุณ
ถอยมาก่อนดิเออ ถอยมาก่อนเด้อมังกรก่อนเนี่ย สวยครับชิดมาช่วยกูตีมังกรก่อน สวยมาตีมังกรเดี๋ยวพวกควายเอ้ย
อะไรที่เป็นของฉันก็เป็นของ
มาตีมังกรสวยเออฮาเตะช่วยผมตีหน่อยผมไม่มีใครมาช่วยผมเลยนอกจากฮาเตะโอ้โห เออดักดักลิงดักลิงดักลิงลิงจะมาลิงจะมา ลิงจะมาลิงจะมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิครับลิงลิงก็มาดิครับลิงก็มาดิครับเอาดิครับเข้ามาละจะเข้ามาละจะเข้ามาละ สวยครับก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหโอ้ผมไม่ตายด้วยโอ้โห โอ้โหโอ้โหฮาเตะโดนชาร์จดาวเลยควายเอ้ย มึงไปแจกมันทำไมวะ โอ้โหเอ้ยถ้าไม่เก่งจริงนะฆ่าลิงไม่ได้หรอกแต่ผมเก่งจริงนะเออผมเลยกล้าพูด เหตุผลที่ผมต้องออกเขียวนะผมจะบอกไว้เลยว่าเวลาที่ผมใกล้ตายนะผมจะกดไอ้ไหนแดงๆนี่ก่อนอ่าแล้วพอเวลาผมกดอันเตียใช่ไหมผมจะได้มีเวลาดูดเลือดเห็นเปล่าฉลาดเขาดิเพื่อนเอาดิครับตาย โดดมาแบบโง่ๆโอ้โห
เลือดไปอีกเท่าไหร่กันนะ
ถามจริงโอ้โหเล่นไอ้พวกนี้เล่นไม่ค่อยมีสมองเท่าไหร่นะ มามามาเดี๋ยวเดี๋ยว พอก่อนเพื่อนผมไม่มีอันตีเราอย่าไปห้าวเราอย่าไปห้าวนะเพื่อนเราอย่าไปห้าวนะเข้าใจเปล่า สวยครับสวัสดีเพื่อนสวย เฮ้ยถอยมาก่อนล้างเลนก่อนเพื่อนล้างเลนก่อน ล้างเลนก่อนเพื่อน ล้างเลนก่อนดิพวกโง่เอ้ย สวยครับหมดทีมเป็นไงล่ะผมไม่ต้องทำอะไรมาก โถ่เอ้ยเห็นปะชิวๆคนมันเก่งอะเออ โอ้โหไม่ต้องร้อยของครบเลยอะเห็นปะถ้าทีมนี้เราก็จบบ้านไว้เออ โอ้แต่ว่าแบบ คลิปนี้อะแบบ น่าจะร้อยของเต็มก่อนนะเออน่าจะสู้เขาได้เข้าใจเปล่าเออโถ่เอ้ย โอ้โหเป็นไงอ่ะโอ้โห โถ่เอ้ย โอ้ โอ้โห ผมไม่ได้ เอ็ม วี พี ใช่เลยวะดูดิ อืม จริงๆคนที่สมควรได้ เอ็ม วี พี นี่เป็นผมนะเนี่ย แต่แม่งกิลเดอร์แม่งร้ายผมโอ้โหไอเด็กปก โอ้ พูดเยอะ โอ้สะอึดสะเอื้อนเลยอะพูดเยอะจัดพูดทั้งเกมเลยโอ้โห สะอึดสะเอื้อนจัดอะท่านผู้ชมสูตรนี้ก็ลองไปลองเล่นได้ท่านผู้ชมจริงๆมันโหดจริงนะเหตุผลที่ เหตุผลที่ผมต้องออกเคียวนะครับเป็นเพราะว่าเวลาที่ผมจะตายเนี่ยผมจะกดไอ้ก้อนแดงๆก่อนนะเออแล้วเวลาที่ผมเกิดอะใช่ปะผมจะกด ulti ไงอ่าแล้วเคียวจะสามารถให้เราอมตะอ่ะแล้วทีเนี้ยเราจะมีเวลาดูดเลือดเรื่องจริงท่านผู้ชมเออมันโหดจริงๆเว้ยแต่ว่า มันก็ เคียวเนี่ยมันก็ช่วยพลังโจมตีด้วยนะมันก็ช่วยหลายอย่างอ่ะเออเห็นเปล่าฉลาดครับมันไม่มีอีกแล้วคนที่แบบจะเล่นเก่งอย่างเงี้ยเออหาดูยากเป็นไงโถ่เอ้ยโอเคสำหรับก็ต้องขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนนะถ้าชอบใจเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่หน้าผมบ๊ายบาย